คุณวิรีเท่าที่ได้ลงพื้นที่ไปคุยกับทั้งประชาชนทั้งนักวิชาการอยากให้วิเคราะห์ให้ฟังหน่อยนะครับว่ามันจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้คนอุดรตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งนี้คือในมุมหนึ่งเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนที่รักพรรคที่ใช่เอาว่ากันง่ายๆคนที่แบบคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วแต่ว่าก็อาจจะมีไม่น้อยหรือเปล่าที่รู้สึกว่าอยากจะให้ทีมใหม่ๆเข้ามาบริหารครับ
ค่ะสังเกตได้จากหลายจังหวัดที่ผ่านมานะคะถ้านายกอบจ.ลาออกก่อนวาระนะคะก็จะเป็นคนเดิมที่ลงนะคะแต่ว่าที่อุดรไม่ใช่ค่ะเพราะว่านายวิเชียรขาวขำนะคะนายกอบจ.ที่ครองตำแหน่งมาถึง12 ปีก็ประกาศลาออกก่อนตำแหน่งนะคะด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพค่ะแล้วก็เรื่องนี้มีการวางตัวบุคคลไว้ก่อนล่วงหน้าไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคทั้งสี แดงสีส้มนะคะดิฉันไล่เรียงให้คุณเชอสาแล้วก็คุณชมดูค่ะถ้าไปดูจากผู้สมัครหมายเลข1นะคะนายคณิสรขุริรังค่ะก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีพรรคก้าวไกลได้เปิดตัวผู้สมัครไปแล้วเมื่อเดือนมีนาคมค่ะก่อนที่จะถูกยุบพรรคในเวลาต่อมานะคะและในช่วงเดือนกันยายนค่ะพรรคเพื่อไทยก็ได้เปิดตัวผู้สมัครเช่นกันค่ะคือนายสราวุธเพชรพนมพรหรือว่าสสป๊อปซึ่งเป็นอดีตสสหลายสมัยลงชิงเก้าอี้ รวมทั้งนายดนุชตันเทิดทิศนะคะหรือที่เรียกว่าดร.ปอนค่ะก่อนหน้านี้ก็ได้คลุกคลีกับแวดวง <coughs> ของไทยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ได้คลุกคลีกับแวดวงการเมืองแล้วก็การศึกษาด้วยการเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวค่ะแล้วก็ขยับมาเป็นเลขานุการของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวค่ะเรียกได้ว่าศึกชิงนายกอบจ.ในครั้งนี้มีสีเสื้อมาหนุนหลังค่ะและเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้อุดรธานีแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าในการเลือกตั้งในอดีตที่ผ่านมาหลายสมัยนะคะกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะสส ก็จะกวาดเก้าอี้มาทั้งหมดค่ะแต่ว่าเมื่อการเลือกตั้งปีที่แล้วนะคะพรรคเพื่อไทยนะคะต้องพ่ายเก้าอี้ให้กับ2พรรคการเมืองด้วยกันค่ะทั้งพรรคก้าวไกลและก็พรรคของไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยนะคะกวาดเก้าอี้มาได้3เขตค่ะสามารถสอดแทรกในพื้นที่เสื้อแดงได้แล้วก็เมื่อไปดูคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะคะจะเห็นได้ว่าระหว่างพรรคเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลพบว่าคะแนนทิ้งห่างกันประมาณ 40,000 คะแนนค่ะเรียกได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งพรรคเดิมนะคะอาจจะไม่ได้นอนมาอย่างที่คิดส่วนพรรคใหม่นะคะที่กำลังสู้ศึกเลือกตั้งในขณะนี้ก็ต้องสู้ศึกเฮือกใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าสนามท้องถิ่นกับสนามการเมืองระดับชาตินั้นค่อนข้างแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนักวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ
เดิมอย่าลืมนะครับว่าอุดรเนี่ย เป็นได้ถูกสถาปนาเป็นเมืองหลวงถูกไหมฮะของคน เสื้อแดงหรือของเพื่อไทยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้น คงจะ ไม่ยอมให้ สูญเสียพื้นที่ที่เป็นเมืองหลวงนี่ง่ายๆเพราะนี่เป็นไข่แดงใช่ไหมถ้าเกิดไข่แดงถูกเจาะแล้วแตกไปนี่อาจารย์คิดว่า ส่งผลต่อการเมืองระดับชาติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะอาจารย์คิดว่าคงเข้มข้นแล้วก็คงไม่ยอมอย่างแน่นอนนะ
ถ้าฟังจากสิ่งที่นักวิชาการวิเคราะห์มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนอุดรเองอาจจะยังคงยึดโยงอยู่กับสีเสื้อหรือไม่นะครับรวมทั้งอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนในท้องถิ่นที่มีความเชื่อมโยงกับบุคคลที่อาจจะเรียกกันว่านายใหญ่เนี่ยนะครับแต่ว่าพรรคคู่แข่งเองเขาก็พยายามจะชูสโลแกนชูนโยบายในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่จะมาในพื้นที่ด้วยให้กับชาวอุดรอย่างเช่นเรื่องของการปราบการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ถ้าวัดขุมพลังกันจริงๆแล้วมันคู่คี่สูสีกันมากน้อยขนาดไหนล่ะครับ
ค่ะอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะคุณเชอสารว่าถ้าเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะคะก้าวไกลซึ่งถือว่าเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นใหม่นะคะแต่ว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะคะไต่ขึ้นมาที่ 230,000 กว่าคะแนนนะคะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าการเมืองระดับชาติกับท้องถิ่นจะนำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้แม้ว่าจะยึดโยงกันพอสมควรก็ตามนะคะแต่ว่าถ้าไปดูในฐานะที่เป็นแกนนำพรรคประชาชนในขณะนี้นะคะหลังจากที่ก้าวไกลถูกยุบพรรคนะคะตัวหัวหน้าพรรคเองนะคะก็อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นที่ยอมรับสำหรับบุคคลทั่วไปหรือว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่มากนักนะคะตรงนี้ก็ต้องจับตาดูค่ะว่าทางพื้นที่ก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนนะคะจะสามารถยึดเก้าอี้ยึดหัวหาดในเมืองหลวงของคนเสื้อแดงได้หรือไม่ ก็ต้องจับตาดูนะคะว่าในวันที่อาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ก้าวไกลแล้วก็ทางดร.ดนุชนะคะจะสามารถช่วงชิงเก้าอี้ของเพื่อไทยที่เป็นพรรคเดิมได้หรือไม่นะคะแล้วก็ชวนคุณผู้ชมช่วงเย็นนะคะว่าติดตามนิดนึงขายของนิดนึงค่ะคุณเชอสารเย็นวันนี้นะคะ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ Thai PBS โดยศูนย์ข่าวภาคอีสานจะจัดเวทีดีเบตค่ะโดยมีผู้ท้าชิงนะคะ นายกอบจทั้ง 3 ท่านนะคะที่จะมาร่วมดีเบตแสดงวิสัยทัศน์นะคะคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่อุดรธานีหรือว่าที่จะรับชมออนไลน์ก็สามารถติดตามรับชมได้ทางเพจ Thai PBS News แล้วก็ Thai PBS สารแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มของ Thai PBS ค่ะคุณเชอสารคะ
ครับเพราะว่าการเมืองท้องถิ่นก็จะเป็นการเมืองที่อยู่ในระดับที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากๆดังนั้นเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องสิ่งที่เขาต้องการคือสิ่งที่จะสามารถสะท้อนออกมาได้ผ่านเวทีเหล่านี้ด้วยนะครับช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับคุณมยุรีครับ